ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่404ข้ายังขาดอีกก้าวแต่พยัคฆ์ดวงดาวในพื้นที่แถบนี้หมดแล้วข้าต้องออกไปให้ไกลขึ้น ชายชราเผยรอยยิ้มแต่ยิ้มได้ไม่นานสีหน้าก็เปลี่ยนไปยกแขนขวาขึ้นยื่นออกไปสร้างเป็นรอยแยกสู่มิติเก็บของหินหยกชิ้นหนึ่งก็ออกมาและแตกเป็นเศษดวงวิญญาณเศษดวงวิญญาณข้างในเป็นรูปรั่วป๋อก่อนตายดวงตาเต็มด้วยความหวาดกลัวและหายวับไปปรมาจารย์น้อย ชายชราชุดม่วงหายไปเต็มด้วยความตกใจชายวัยกลางคนเฝ้าดูดวงวิญญาณหายไปเขาไม่เคลื่อนไหวอันใดและหลับตาชายชราด้านข้างตกตะลึงเขามองดูเจ้าสำนักและจิตใจสั่นเทา เขาติดตามเจ้าสำนักมาหลายปีรู้ว่ายิ่งเจ้าสำนักเยือกเย็นแค่ไหน ยิ่งจะปรากฏความโหดร้ายมากเท่านั้น ลัวป๋อไปที่ไหนชายวัยกลางคนลืมตาขึ้นมาในแววตามีร่องรอยแห่งความเศร้า ชายชราโค้งคำนับปรมาจารย์น้อยไปที่แผ่นดินโม่รั่ว เขายังตกตะลึงและไม่สงบนิ่งไม่เข้าใจว่าใครในเขตระดับ5ถึงก้าวสังหารปรมาจารย์น้อยรั่วป๋อและก้าวเสี่ยงสู้กับรั่วหยุนคงแห่งสำนักเต่าม่วงแผ่นดินโม่รั่วสำนักต้นกำเนิดทำไมถึงไม่มีใครบอกข้าเรื่องนี้พอได้ยินคำถามนั้นชายชราถึงกับตัวสั่น และนึกบางอย่างได้ปรมาจารย์น้อยเขาขณะที่เป็นเซียนเขายังล่อลวงสาวงามและมีท่าทีโอหังใช้ตำแหน่งปรมาจารย์น้อยแห่งสำนักเต่าม่วงยำยีศิษย์สตรีหลายสำนักเขาทำอีกหลายอย่างเช่นการดูดพลังหยินต้นกำเนิดพวกนางชายวัยกลางคนเหมือนจะรู้ทุกอย่างเจ้าสำนัก ใครไปแผ่นดินโม่รั่วกับเขาน่าจะเป็นซงวูเตอร์เด็กคนนั้นเติบโตขึ้นภายใต้การดูแลของซงวูเตอร์บางทีสำหรับเขาแล้วซงวูเตอร์เป็นเหมือนพ่อคนที่สองเขาไปที่แผ่นดินโม่รั่วเพราะหวังว่าจะได้ริวหยานเฟยของสำนักต้นกำเนิดเขาใช้โอกาสที่ไอ้เฒ่ากระดูกผุนั่นตายไปเพื่อทำให้สำนักต้นกำเนิดอยู่ภายใต้กำมือชายชราไม่ต้องพูดเหมือนกับเจ้าสำนักจะรู้ทุกอย่างชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นมองไปที่หมอกดวงดาวและคิดเจ้าเด็กใช้การไม่ได้นั่นตายไปถือว่าหายนะในโลกลดไปหนึ่งคนอย่างไรข้ายังเป็นพ่อเขาเมื่อเขาชอบแม่นางหลิวหยานเฟยนั่นก็ให้นางตายไปพร้อมกับเขาซะ ส่วนคนที่ฆ่าเขาจงถูกฝังไปพร้อมกันด้วย เมื่อก่อนเขาไม่ใช่แบบนี้ชายชราท่าทีซีดเผือกมากกว่าเดิมลังเลครู่หนึ่ง ท่านเจ้าสำนักก่อนที่ปรมาจารย์น้อยจะออกไปข้าได้ยินซงวูเตอร์พูดว่าปรมาจารย์น้อยจะไปทะเลเมคาม่วงเพื่อไปเอาธงหยินสวรรค์ที่สำนักเต่าม่วงทิ้งเอาไว้ หลังจากได้วิญญาณดั้งเดิมของหลิวหยานเฟยมาเขาจะใช้วิญญาณสตรีที่เก็บมาทั้งหมดนั้น บำรุงเทพหยินร่างชายวัยกลางคนก็หยุดความสงบนิ่งพังทลายเผยความโกรธขึ้นมาพร้อมความหวาดกลัว ไอเด็กเนรคุณณแผ่นดินโม่รั่วสำนักต้นกำเนิดหลิวหยานเฟยมองดูบ้านคนธรรมดา นางลังเลก่อนจะเดินเข้าไป ซิวหยุนติดตามมาอย่างเคร่งเครียด นางได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง ประตูบ้านของวังหลินปิดอยู่ริวหยานเฟยและซิวหยุนยืนอยู่นอกประตูท่าทีเงียบๆผ่านไปสักพักริวหยานเฟยก็กัดฟันผู้อาวุโสอยู่ที่นี่ใช่ไหมไม่ใช่ที่นี่น้ำเสียงสงบนิ่งดังออกมาทั้งสองก็ตกใจความจริงแล้วเมื่อนานมาแล้วก่อนดาราจักรพันธมิตรเซียนสตรีนางหนึ่งถามแบบนี้ได้รับคำตอบแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นร่างดั้งเดิมหรือร่างอวตารทั้งสองต่างก็คือหวังหลินหลิวหยานเฟยเองก็เผยรอยยิ้มและโค้งคำนับ ครั้งหนึ่งอาจารย์พูดว่ามีอาจารย์ลุงนามว่าหลิวจื้อหาวตามที่อาจารย์เล่ามาอาจารย์ลุงหลิวจื้อหาวมุ่งเน้นฝึกเต๋านอกจากเรื่องที่เขาหายตัวไปเขาไม่เคยออกไปจากแผ่นดินโม่รั่วเลยเขาไม่เคยเข้าไปยังสำนักหลักหรือมีสหายคนอื่น มีคนไม่มากนักในสำนักที่จดจำเขาได้ แม้แต่ศิษย์พี่ทั้งสามคนของข้าก็ไม่เคยเห็นเขาผู้น้อยเห็นแต่เพียงรูปภาพและอาจารย์เป็นคนให้ข้าดูเขามอบภาพไว้เพราะอาจารย์ลุงคือบรรพชนของตระกูลหลิวของข้าภาพเสมือนนี้เก่าแก่เกินไปและขาดลุงหลิงระหว่างทางกลับมามันก็ถูกทำลายไปแล้ว หลังพูดจบริวหยานเฟยก็จากไปพร้อมรอยยิ้ม ซิวหยุนก็งงกับคำพูดของอาจารย์นางไม่รู้ทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนั้นวังหลินนั่งอยู่บนเตียงพร้อมกับดอกบัวสีดำ เขาเงยหน้าดวงตาเปล่งประกายสายตาดูเหมือนจะสามารถมองทะลุบ้านและมองไปยังหลิวหยานเฟยได้ร่างหลิวหยานเฟยก็สั่นเทาแต่นางก็ประคองสติได้ ช่างเป็นสตรีชาญฉลาดนัก นอกจากตอนที่นางพูดกับเขาบนภูเขาทั้งสองไม่เคยติดต่อกันแต่นางกลับวิเคราะห์จากรายงานของลูกศิษย์ตัวเองได้อย่างคาดไม่ถึง จากการสนทนาบนภูเขาและการที่ข้าทรงหวูเตอร์และรั่วป๋อหลิวหยุนอาจไม่เข้าใจคำพูดของนางแต่วังหลินเจ้าแผนการจึงเข้าใจได้ชัดเจนหลิวหยานเฟยมั่นใจว่าเขาคือคนผมขาวในความคิดนางนั่นคือคนที่มีระดับบ่มเพาะแบบซ่อนตัวในสำนักต้นกำเนิดนั่นหมายความว่าเขาทำอะไรบางอย่างในสำนักอยู่หรือไม่ก็ซ่อนตัวจากศัตรูอย่างไรก็ตามหลิวหยานเฟยไม่คิดว่าเขาจะมีอะไรต้องการอีกนางจึงมั่นใจว่าตัวเขากำลังซ่อนตัวจากศัตรู หากวังหลินต้องการอยู่ในสำนักต่อไปเขาจำเป็นต้องแสดงตัวตนเพื่อไม่ให้เกิดความสงสัยสิ่งที่หลิวหยานเฟยเพิ่งพูดไปคือการระบุตัวตนให้กับวังหลินส่วนศัตรูของวังหลินนั้นนางเลือกไม่สนใจจะดีกว่าวังหลินพบเจอหลายคนในชีวิตแต่ไม่เคยเจอหญิงใดฉลาดแบบนี้ต่างจากหลิวเหมยที่ไม่เคยแสดงอารมณ์แตกต่างจากความโอหังของผีเสื้อสีชาติแตกต่างจากความอ่อนโยนของหลีมู่หวานนางฉลาดมีปัญญาที่ไม่มีใครเทียบได้หลังจากคิดวังหลินก็ยิ้มหลิวจื้อหาวชื่อนี้ข้าใช้เป็นที่หยั่งรากในดาราจักรทะเลเมคาเหตุผลที่หวังหลินให้ความสนใจต่อตัวตนของตัวเองก็เพราะประสบการณ์ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า ตัวเขาไม่ได้สังเกตว่าท้ายสุดชื่อเสียงเขาก็เผยต่อเซียนที่แข็งแกร่งทั้งหมด นี่ทำให้เขาไม่สะดวกอย่างมาก อีกทั้งผู้ทรงอำนาจก็ต้องคิดปฏิเสธคนที่ไม่ได้เป็นของดาราจักรตัวเอง ในอีกทางหนึ่งด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงยากยิ่งในการต่อกรปัญหาเกี่ยวกับตัวตน แม้ปัญหานี้ไม่ได้แก้ไขอย่างสมบูรณ์ แต่มันก็ยังมีทางให้เขาแก้อยู่ พอไม่คิดเรื่องนี้วังหลินก็วางแขนบนดอกบัวสีดำ จากนั้นส่งสัมผัสวิญญาณกระจายออกไป หากดอกบัวดำเป็นแค่สมบัติ เขาคงไม่ให้ความสนใจมัน ทว่าขณะตรวจสอบแล้วสัมผัสวิญญาณเขากลับประหลาดใจมาก ที่พบว่าดอกบัวนี้เป็นต้นไม้จริงๆ มีค่ายกลแห่งกฎง่ายๆ ถูกเพิ่มมาเป็นผนึก ดาราจักรทะเลเมคาน่าประหลาดนักที่มีสมบัติแบบนี้สร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ หากผนึกบนดอกบัวแตกหัก เมื่อนั้นมันจะสามารถสร้างการป้องกันอันแข็งแกร่งได้ ช่างน่าสนใจ หลังตรวจสอบวังหลินก็เก็บดอกบัว รั่วป๋อมีของเบ็ดเตล็ดหลายอย่างในกระเป๋า นอกจากเม็ดยาและอาวุธที่กระจัดกระจายกัน ยังมีอีก3อย่างที่ทำให้หวังหลินสนใจ ขวดสีม่วงสนิท ธงสีทองผืนเล็ก และก้านธูปขนาดเท่าแขนเด็ก ส่วนหินหยกสวรรค์มีอยู่น้อยนิดไม่ถึง100ก้อน น่าเสียดาย หลังจากบรรลุขั้นชำระสวรรค์ ก็ไม่มีใครใช้กระเป๋าอีก มิติเก็บของนั้นทำให้คนนอกไม่สามารถค้นดูได้ ถึงแม้จะตายไปแล้ว ไม่เช่นนั้นเซียนขั้นชำระสวรรค์อาจจะมีสมบัติและเม็ดยาดีๆให้ข้า วังหลินเองส่ายหน้าหยิบธงสีทองออกมา และตรวจสอบได้สัมผัสวิญญาณ สีหน้าก็กลายเป็นมืดมน ธงเล็กๆผืนนี้เต็มไปด้วยพลังหยิน ขณะวังหลินส่งสัมผัสเข้าไปตรวจสอบกับพบวิญญาณหยินของหญิงสาวมากกว่า100คน หญิงสาวทั้งหมดสวยงาม บางคนถึงกับหาที่เปรียบไม่ได้ อย่างไรก็ตามสตรีทั้งหมดนี้ดูน่าสงสาร พวกนางถูกผนึกเอาไว้ และไม่สามารถหนีออกไปได้ มีวิญญาณอสรพิษอยู่ข้างใน ที่ดูเหมือนกำลังจะกลืนกินสตรีเหล่านี้ วินาทีที่สัมผัสวิญญาณวังหลินกวาดผ่านมา มันก็ตกตะลึง จนตื่นจากการหลับไหล และปลดปล่อยกลิ่นอายน่าหวาดกลัว แม้แต่วังหลินยังต้องขมวดคิ้ว นี่มัน จิตใจเขาเริ่มสั่น สัมผัสวิญญาณถอยออกมาจากการโจมตีวิญญาณอสูรกลิ่นอายหยินสุดขั้ววังหลินยืนขึ้น ความสงบนิ่งกลายเป็นกระวนกระวาย น่าเสียดายที่มันไม่สมบูรณ์ มีเพียงแค่ร่องรอยหยินสุดขั้วอย่างไรก็ตาม วิธีการเลี้ยงมันถือว่าผิดมหันต์มันเทียบไม่ได้กับหยางสุดขั้วของเทียนหยุนที่สร้างขึ้นโดยปายเว่ยหยินสุดขั้วนี้ คุณภาพแย่เกินกว่าจะเปรียบเทียบ อย่างไรเสียก็ยังมีเศษเสี้ยวหยินสุดขั้วอยู่ วังหลินแตะตรงกลางหน้าผากหลังจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ารวบรวมธาตุทั้งห้าได้แล้ว มันต้องการหยินหยาง เขา ได้หยางสุดขั้วจากปลายเว่ยแล้วขาดเพียงหยินสุดขั้วเพื่อทำให้ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเสร็จสมบูรณ์เป็นครั้งที่สองอีกครั้งวังหลินถือธงสีทองค่อยๆหลับตาและครุ่นคิดใช้วิญญาณหญิงสาวมาหล่อเลี้ยงหยินสุดขั้วถือเป็นหนทางที่ผิดมหันต์ตอนนั้นเทียนหยุนก็ใช้ร่างหยินสุดขั้วของปลายเว่ยและแยกหยางสุดขั้วออกมาตอนที่ถึงจุดสุดยอดนั่นเป็นวิธีที่ผิดพลาด การได้รับหยินสุดขั้วอย่างสมบูรณ์มานั่นคือต้องได้ตอนที่หยางสุดขั้วอยู่ในจุดสุดยอด หลังจากมองผืนธงสีทองวังหลินก็ส่ายหน้าแค่ชำเลืองเขาก็เห็นได้ว่าวิญญาณหยินของหญิงสาวพวกนี้ถูกเพิ่มเติมมาทีหลังและเพิ่งมีได้ไม่นาน มันช่างไร้เหตุผลสิ้นดีวังหลินสะบัดมือจนเกิดพายุส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปทำลายค่ายกลข้างในที่กักขังวิญญาณของเราสตรีทำให้มันพังทลาย วินาทีที่ค่ายกลพังวิญญาณโหยหวนลอยออกมาดวงตาแต่ละคนเต็มด้วยความสับสนทว่าทั้งหมด เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในสำนักตัวเองก่อนจะถูกสังหารและผนึกไว้ในธงพวกนางจึงฟื้นคืนสติได้อย่างรวดเร็วและโค้งคำนับต่อวังหลินพวกนางเผยความเจ็บปวดพอมีอิสรภาพจึงจากไปด้วยความยินดีสิ่งที่รอพวกนางอยู่บางทีอาจจะเป็นการเกิดใหม่ในชีวิตอื่น วังหลินมองเหล่าวิญญาณที่กระจัดกระจายใช้เวลาไม่นานจึงเหลือแต่เพียงวิญญาณหยินสุดขั้วหยินสุดขั้วนี้ร้องคำรามออกมาพุ่งเข้าใส่เหล่าวิญญาณหญิงสาวที่หายไปราวกับมันต้องการจะหนีไปด้วยขณะมันมองออกไป ดวงตาหวังหลินส่องสว่างแขนซ้ายสร้างเขตอาคมประทับลงบนผืนธง จากนั้นเกิดแสงสีฟ้าวิญญาณหยินสุดขั้วดูเหมือนกระแทกเข้าใส่แผ่นเหล็กและถูกดันกลับไป วังหลินไม่สนใจมันอีกก่อนจะสร้างเขตแดนส่งเข้าผืนธงให้มากขึ้นเขาผนึกมันไว้อย่างสมบูรณ์ก่อนจะเก็บมันกลับไปไม่เพียงแต่วิธีเพิ่มหยินสุดขั้วนี้จะไม่ถูกต้องมันยังไม่สมบูรณ์ด้วย เมื่อมัน เป็นของรัวป้อเช่นนั้น มันต้องมีเบาะแสอื่นที่สำคัญของเต่าม่วง หลังจากคิดวังหลินก็หยิบขวดสีม่วงออกมาขวดหยกกำลังอุ่นและมีคลื่นความร้อนอยู่ข้างในมันคือพลังดั้งเดิมที่โคจรเกิดเป็นวงกลม แบบไม่รู้จักจบวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปล้อมรอบขวดหยกภายใต้ผลของสัมผัสวิญญาณขวดหยกจึงค่อยๆโปร่งใสและเห็นเม็ดยา3เม็ดที่อยู่ข้างในกำลังหมุนพร้อมกับพลังดั้งเดิม เม็ดยาทั้งสามมีขนาดเท่ากันเรืองแสงสีม่วงรวมไปถึงกลิ่นอายดุร้ายโผล่ออกจากข้างในวังหลินเองก็ถอนสัมผัสวิญญาณสายตาหันไปมองชิ้นที่3ซึ่งคือก้านธูปขนาดเท่าแขนทารก เขาไม่เชิงว่าคุ้นเคยกับของชิ้นนี้ตอนที่อยู่ในพันธมิตรเซียนวังหลินเห็นมันในความทรงจำของอสูรยุง เหล่าเซียนในทะเลเมคาเคยใช้ธูปแบบนี้เพื่อทำให้อสูรยุงสับสนล่อลวงมันออกจากสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เวลาค่อยๆผ่านและฤดูฝนผ่านไป ดวงอาทิตย์สาดส่องบนแผ่นดินโม่รวบวังหลินทำความคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในสำนักต้นกำเนิดใช้เวลาทั้งหมดเพื่อเรียนรู้การปรุงยาซิวหยุนเคารพยิ่งต่อเซิ่งหนิวที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกันแม้วังหลินยังไม่ได้ยอมรับแต่สัญชาตญาณในฐานะผู้หญิงกลับบอกว่าเซิ่งหนิวก็คือชายผมขาวเมื่อไรที่นางคิดถึงรูปลักษณ์หวังหลินและการเคลื่อนไหวอันสง่างามนางมักจะเก่งตอนนี้นางจึงมองหวังหลินด้วยความงุนงง นี่คือหญ้าหญิงซุยมันคือวัตถุดิบช่วยในการสร้างเม็ดยาเม็ดยาส่วนใหญ่ในสำนักต้นกำเนิดจำเป็นต้องมีมัน เมื่อเซียนคนหนึ่งในทะเลเมคาบรรลุระดับบ่มเพาะระดับหนึ่ง พวกเขามีความเข้าใจในศาสตร์การปรุงยาพอประมาณ ในทะเลเมคามีกรรมวิธีการปรุงยาเยอะมากสิ่งที่นางสงสัยคือเซิ่งหนิวถึงกับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องทั่วไปก็ตามการหลอมยาสำหรับวังหลินเขาคงต้องจดจำชื่อและผลลัพธ์ของสมุนไพรทั้งหมดเอาไว้เป็นอันดับแรก สมุนไพรบางส่วน ที่เขารู้จักจากพันธมิตรเซียนมีชื่อเสียงแตกต่างกันกับที่นี่ดังนั้นซิวหยุนจึงกลายเป็นเป้าหมายสำหรับคำถามของหวังหลินนี่ก็คือสมุนไพรน้ำหมึกเมคาส่วนประกอบสำคัญของเม็ดยา พ่องเมคา วังหลินใบหน้านิ่งและสงบเขาใช้ช่วงเวลาสั้นๆเพื่อจดจำสมุนไพรทั้งหมด วังหลินมองไปรอบๆสวนและถามว่าที่นี่มีดอกไม้หมอกไหม หินหยกที่เขาเห็นในอารามเต๋าบอกว่าการปรุงยาระดับ6หรือสูงขึ้นไปนอกจากวิญญาณอสูรแล้วยังมีสมุนไพรสำคัญอีกหนึ่งในนั้นคือดอกไม้หมอกดอกไม้หมอกเติบโตโดยเฉพาะในพื้นดินที่ห่อคุ้มอยู่ในหมอกดวงดาวลือกันว่ายิ่งมีหมอกหนายิ่งมีดอกไม้หมอกจำนวนมากในสำนักเต่าต้นกำเนิดข้ารู้แค่ว่ามีดอกไม้หมอกแห้งเหี่ยวจำนวน3ต้นและทั้งหมดนั้นก็อยู่กับอาจารย์ลุงหลี่วิชาการปรุงยาของอาจารย์ลุงหลี่ถือได้ว่าไม่มีใครเทียบได้ในสำนักต้นกำเนิด วังหลินก็พยักหน้าและไม่สนใจซิวหยุนเขารวบรวมสมุนไพรบางส่วนโดยใช้พื้นฐานวิธีการปรุงยาที่เคยอ่านมาจากนั้นกลับไปที่บ้าน พอเห็นวังหลินเก็บสมุนไพรซิวหยุนก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจแต่นางไม่กล้าเผยมัน นางเอ่ยว่านี่เจ้าจำเป็นต้องไปที่ห้องสมุนไพรในรานทิศตะวันออกไม่เพียงแต่ที่นั่นจะมีเตาหลอมยาแต่ยังมีค่ายกลป้องกันด้วยซึ่งหากระเบิดขึ้นมามันจะไม่มีอันตราย ไม่จำเป็นวังหลินเดินเข้าไปในห้องจนเมื่อวังหลินจากไปแล้วซิวหยุนจึงกระทืบเท้าเต็มด้วยความไม่พอใจสมุนไพรส่วนใหญ่ในสวนเป็นสิ่งที่นางใช้ความพยายามอย่างมากปลูกขึ้นมาบางต้นอาจารย์มอบกับนางไว้หลังจากพบเจอตอนที่กำลังสำรวจแผ่นดินกล่าวได้ว่าสมุนไพรในสวนนี้ถือเป็นของส่วนตัวของซิวหยุนและอาจารย์นางศิษย์ของสำนักต่างทั้งหมดรู้เรื่องนี้ไม่กล้าหาสมุนไพรที่นี่ซิวหยุนให้คุณค่าสมุนไพรพวกนี้อย่างมากทว่านางกลับเห็นวังหลินเก็บมันไป โดยที่ทำอะไรไม่ได้ เขากระทั่งไม่ฟังนางและเอาไปหลอม โดยที่ไม่ไปที่ห้องสมุนไพรยิ่งสมุนไพรบางส่วนเขาไม่รู้ชื่อมันด้วยซ้ำเห็นชัดว่านี่เป็นการหลอมครั้งแรกของเขา เม็ดยาระเบิดไม่เพียงแต่บ้านจะถูกทำลายแต่สวนสมุนไพรจะได้รับผลกระทบซิลหยุนกระทืบเท้าแต่ไม่กล้าเข้าไป ไม่ไปห้องสมุนไพรนั่นหมายความว่าเขาต้องมีเตาสมุนไพรของตัวเอง เขารู้แต่วิธีการใช้ระดับบ่มเพาะอันสูงส่งมาแกล้งผู้น้อยแบบข้าเจ้าคนพาล ยิ่งซิลหยุนคิดก็ยิ่งโกรธนางนั่งลงและเริ่มรอคอยเมื่อเม็ดยาระเบิดนางจะปกป้องสมุนไพรอย่างดีความเป็นมิตรต่อวังหลินเริ่มหายไปแล้วโอหังอวดดีเมื่อซิลหยุนคิดถึงสีหน้าวังหลินนางก็ยิ่งโกรธ แม้การปรุงยาจะเกี่ยวข้องกับระดับบ่มเพาะบ้างมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันมากนัก ที่จำเป็นคือประสบการณ์และความพยายามนับครั้งไม่ถ้วนระดับบ่มเพาะสูงแค่ไหนก็ไม่สำคัญ โอกาสการปรุงยาสำเร็จในครั้งแรกไม่ได้สูงนักซิลหยุนก็เพ่งสมาธิตั้งตารอวังหลินไม่ได้ให้ความสนใจต่อความไม่พอใจของซิลหยุนหลังจากกลับมาที่ห้องเขาก็นั่งลงและโบกมือสมุนไพรทั้งหมดที่เก็บมาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ ดวงตาซ้ายส่องสว่างเปลวเพลิงเริ่มเผาไหม้ในตาซ้ายทันทีการปรุงยาไม่จำเป็นต้องใช้เตาปรุงยาเตาปรุงยานั้นใช้เพื่อไม่ให้ส่วนผสมเล็ดลอดออกไปและควบแน่นความร้อนได้ดีขึ้นเพื่อให้เม็ดยาเป็นรูปเป็นร่างทั้งหมดนี้ไม่มีปัญหาสำหรับวังหลินเปลวเพลิงในโลกเคลื่อนไหวตามที่เขาต้องการ นาทีนี้เปลวเพลิงสีขาวปรากฏและหมุนเป็นวงกลมรอบวังหลินเปลวเพลิงเริ่มควบแน่นจนกลายเป็นก้อนเปลวเพลิงตัวเขาสงบนิ่งก่อนยื่นมือขวาออกไปจากนั้นสมุนไพรในอากาศเริ่มแยกออกจากกันคนละทิศคนละทางส่วนหนึ่งออกไปด้านข้างส่วนหนึ่งเข้าไปในก้อนเปลวเพลิงนี่คือการปรุงยาครั้งแรกของวังหลินในทะเลเมคาแม้จะเป็นเม็ดยาระดับ3ตัวเขายังต้องเคร่งเครียดเขามองก้อนเปลวเพลิงนั้นสายตามองทะลุเข้าไป สมุนไพรหลอมละลายอยู่ในก้อนเปลวเพลิงก่อนจะกลายเป็นก้อนๆทว่าด้วยการควบคุมเพลิงของวังหลินมันจึงไม่เปลี่ยนกลายเป็นเถ้าถ่านแต่เริ่มผสมประสานเข้าด้วยกันมันดูซับซ้อนความสามารถทางยาอันพิเศษของวัตถุดิบแต่ละชนิดเริ่มรวมกันหลังจากนั้นไม่นานวังหลินจึงยื่นแขนขวาออกไปเผยเป็นมิติเก็บของลำแสงสีดำพุ่งออกมาในมือวังหลิน ข้างในแสงสีดำคืออสูรวิญญาณรูปร่างลูกออดซึ่งมันคืออสูรของรั่วป๋อ อสูรตัวนี้ตอนที่ติดตามเจ้านายคนเก่ามันยิงพยองและโอหังมันกลืนกินคนธรรมดาอย่างโหดเหี้ยมทำร้ายเหล่าเซียนจนบาดเจ็บมันสนุกสนานกับการดูดกลืนเลือดเนื้ออันหอมหวานเข้าไปในปากทว่านาทีนี้อสูรวิญญาณกำลังสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวและร้องคำรามมันต้องการทะลวงออกไปจากฝ่ามือวังหลินแต่ไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ขณะที่วังหลินสะบัดมืออสูรวิญญาณเข้าล้อมกับเม็ดยาส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนกลิ่นเม็ดยาเริ่มแพร่กระจายออกไปนอกห้อง นาทีนี้วังหลินก็ใช้แขนขวายื่นเข้าไปในก้อนเปลวเพลิงและคว้าเม็ดยาเอาไว้ วิญญาณอสูรส่วนใหญ่ถูกดึงออกมาแล้ว วินาทีที่หวังหลินดึงแขนขวาออกมาจากก้อนเปลวเพลิง เม็ดยาที่สำเร็จไปครึ่งส่วนก็สั่นเทาและแตกสลาย จากนั้นพังทลายเริ่มแผ่กระจายออกมาทว่ามันถูกก้อนเปลวเพลิงที่ห่อหุ้มอยู่หยุดเอาไว้ มันส่งเสียงอู้อี้ แต่ก็ไม่สามารถทะลวงก้อนเปลวเพลิงได้ เม็ดยาระเบิด ซิวหยุนอยู่นอกบ้านได้ยินเสียงกรีดร้อง จึงยืนขึ้น แต่การระเบิดก็ไม่ได้เกิดขึ้น ที่นางเห็นคือหวังหลินเดินออกมาด้วยท่าทีมืดมน และเก็บสมุนไพรเอาไปอีก ในที่สุดซิวหยุนจึงตอบสนองเริ่มกระทืบเท้า นางอยากได้รับความยุติธรรม แต่พอคิดถึงสีหน้าท่าที นางก็เกิดความหวาดกลัวได้แต่สาปแช่ง ขี้โกง ครั้งนี้เม็ดยานั่นต้องระเบิดแน่ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ